ใช่แค่เสกได้แค่ลอตเตอรี่ที่พี่วีบอก และมันเสกได้ทุกอย่างของชีวิตจริงๆ บอกเลยว่ามันเป็นเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมาไม่ได้ พี่เพิ่งออกจากการเรียนรู้ของเจาะลึกการขายนักขายศักดิ์สิทธิ์สายเสกกับครูสิตา เพิ่งออกคอร์สนั่งกินอาหารนิดนึง แล้วก็ลอตเตอรี่ของออสเตรเลียก็ประกาศบอกว่าหมายเลข 2 คือ Powerball ของออสเตรเลีย ก็มีความภูมิใจดีใจมากๆค่ะ เราได้สายเสกพลังสายเสกกลับคืนมาแล้วค่ะ และอยากจะบอกกับทุกคนอีกครั้งค่ะ คุณอยากมีสายเสก คุณอยากมีพลังสายเสก อย่าลืมค่ะ พูดอะไรได้สิ่งนั้น ไม่ว่าคุณจะพูดเรื่องร้ายหรือเรื่องลบ มันก็เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณแน่นอน แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ให้ชีวิตดีขึ้น แนะนำให้พูดแต่สิ่งที่ดี มองเห็นแต่สิ่งที่อยากได้ แล้วก็ได้ยินแต่สิ่งที่ปรารถนา และที่สำคัญอยากเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลฟรีๆ ก็ดูที่ YouTube ได้เลยค่ะ เป็นคลิปของครูสิตา และบอกเลยว่าในการเรียนรู้ของคอร์สวันนี้ พี่วีจะเอาออกมาบอกคีย์ทุกคนทุกๆวัน กดติดตามพี่วีได้เลยค่ะ เพราะว่าพี่วีได้ออกมาบอกทุกคนอย่างสุดหัวใจค่ะว่า การเป็นสายเสกมันง่ายและมันมีความสุขจริงๆ ซึ่งเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับตัวเองค่ะทุกคนค่ะ เลยอยากจะออกมาบอกเพื่อนๆทุกคน รู้เลยว่าหลายคนต้องอยากรู้ในเรื่องการใช้สายเสก ไม่ว่าคุณจะเป็นเสกเรื่องสุขภาพ เสกเรื่องการงาน เสกเรื่องการเงิน หรือเสกเรื่องลอตเตอรี่ที่พี่วีว่า และก็เสกเรื่องของ เขาเรียกอะไร การออกมาแบ่งปันคืนสู่สังคม ซึ่งครูสิตาทำได้ และลูกศิษย์หลายคนก็ทำได้ พี่วีเองเพิ่งออกจากคอร์สมาไม่ถึงชั่วโมง พี่วีก็ได้รับข่าวดีเลย บอกเลยค่ะว่าตื่นเต้นมากๆ ถึงกับร้องไห้เลย มันเป็นสิ่งที่เราปักธูปอธิษฐานจิต และมันเกิดเหตุการณ์เหล่านี้มา 2 วันต่อเนื่อง ทำให้พี่วีอยากจะบอกให้ทุกคนว่ามันคือปาฏิหาริย์ ซึ่งเราได้กลับไปรีเซ็ตตัวเอง ดูคลิปมหากาพย์ 21 วัน และสร้างพลังสายเสกขึ้นมาใหม่ ทุกคนขาบอกเลยว่าคุณได้ทุกอย่างที่คุณปรารถนา และสายเสกนี้มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณอนุญาตตัวเอง เพราะพลังที่อยู่ในตัวเราคือพลังสายเสกตัวจริง พลังที่อยู่ในตัวเราจะดึงดูดทุกสิ่งที่เราปรารถนา คุณจะต้องรักและสำนึกรู้คุณกับตัวเองค่ะ เพราะบอกเลยว่าสิ่งที่เราจะดึงดูดได้ ถ้าเราไม่มีลมหายใจ ถ้าเราไม่มีชีวิตอยู่ เราจะเสกไม่ได้ ฉะนั้นคนที่อยากจะเป็นสายเสกตัวจริง คุณจะต้องอนุญาตให้ตัวเองและสำนึกรู้คุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะใช้ จะเรียน ไม่ว่าคุณจะเรียนกฎแรงดึงดูด